สวัสดีครับ อยู่กับมอสอริทัศน์เจริญทรัพย์ครับผมก็วันนี้ครับพามาชม ขุด ไม่ใช่ขุดสิครับก็ เอาดินที่เราเคยขุดไว้นะครับมาทำถนนนะฮะมาต่อถนน จากรอบที่แล้วเรา อยู่ช่วงของหน้าฝนเราทำอะไรไม่ได้ก็ ตอนนี้ก็เริ่มแล้งๆนิดนึงนะฮะก็ เอาดินกลุ่มที่เราขุดไว้มาทำถนนนะฮะเพื่อ รอให้มันแห้งแล้วก็เราสามารถวิ่งบนถนนได้ถ้าเราไม่ทำกว่ามันจะแห้งมันก็โอ้นาน นะครับก็ วันนี้นะครับ ก็มาทำ สักหน่อย วันว่างๆของเรา ติดครับต้องยก <laughs> ใครว่าบอกว่ารถแบคโฮไม่ติดลมนะฮะนี่ติดฮะ ต้องใช้ แขนยกตัวแล้วก็ ดึง ช่วยดึงอีกทีหนึ่ง ดูนะฮะนี่ ดึงครับ ติดฟรีครับ รถแบคโฮขับแค่2ล้อนะฮะไม่ได้ขับ4ล้อเหมือนรถกระบะโฟร์วินนะฮะ ถ้ายางรั่วก็ไม่รู้จะต้องปะไงทีนี้เฮ้ยไม่ใช่สิรถแบคโฮไม่มียางนี่นะ น่าจะไม่รั่วนะครับโทษทีครับ ตอนนี้ทำมาแล้วเกือบครึ่งทางนะฮะ ก็ อีกฝั่งนู้นเรายังไปทำไปไม่ได้ครับเพราะว่าไปปุ๊บรถมันจมก็เลยทำฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยว รอมันแห้งเราเดินข้างบน ไปทำฝั่งนู้น วันนี้ทำฝั่งนี้ก่อนแล้วกันไม่เป็นไร ก็ นี่ครับ ก็เหมือนยกเหมือนยกล่องอะนะ ยกมาวางบนถนนแบบนี้ เมื่อกี้เราขุดจากฝั่งนู้นนะมา ก็รอบนี้เราก็ต้องเอาตรงเนี้ย มาวางบนถนน เราก็ปรับให้มันเท่ากัน แบบนี้นะฮะ ก็รอมันแห้งเราก็น่าจะวิ่งได้นะครับ ก็ถ้าฝนไม่ตกมาอีก แต่ประเด็นก็คือ ด้านซ้ายและด้านขวาก็มีน้ำ เราก็พยายามตรงนี้ครับเห็นไหมครับเราก็พยายามเอาดินขึ้นมาแล้วเรากดอัดให้มันแน่นอีกทีหนึ่ง เอาปุ้งกีกดอัด ให้มันแน่น ถ้าว่ามันแข็งมันก็อาจจะเซตตัวได้ไว นะ ก็เดี๋ยวถ้ามัน แห้งอีกทีเราก็จะวิ่งอัดอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้มันแข็งแรงอีกนิดนะฮะ ก็ ดินก็จะไม่พออยู่แล้ว <laughs> ขุดจนจะเป็นบ่ออยู่แล้วนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฝั่งนู้นเราจะทำเป็นสระอยู่แล้วนะฮะเราก็ต้องเอา ฝั่งที่เราจะขุดเป็นสระมาใช้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันการตกแต่งให้สวยงามเดี๋ยวรอมันแล้งจริงๆนะฮะ เพราะว่าน้ำมันขังเยอะมากเลย ถ้าเราจะขุดจริงๆเราต้องดุดออกก่อนนะ นี่ครับเรา จริงๆต้อง กดนะครับผมกดก่อนให้กดให้มันแข็ง พอดีว่ากดก่อน มันก็แข็งนะ แต่เดินไปมัน ก็ไม่ค่อยจมนะแต่ไป พลาดไปนิดนึง โอ้กางเกงเปื้อนเลยฮะ ท่วมหัวจริงครับ หัวไม่ตีน ตัวนี้เป็นคูโบต้า U55 ก็เป็นรถเก่านอกนะฮะเก่าญี่ปุ่น ก็ ไม่มีปัญหาอะไรครับใช้ได้ตลอดทั้งวัน ก็ถือว่าโอเคฮะระบบไฮดรอลิกอะไรต่างๆนานาก็ยังไม่มีรอยรั่วรอยซึมนะครับก็ใช้งานปกติใช้ทั้งวัน ก็ไม่มีความร้อน แต่ก่อนเอาเข้ามาก็ติดตั้งในตัว ID Air แล้วก็ ของพัดลมไฟฟ้าเพิ่ม นะเพราะว่าใน ตัวที่เข้ามาก็ มันไม่พอครับ แต่เราทำให้จบมันก็ต้องติด ID แล้วก็ติดพัดลมไฟฟ้าเพิ่ม ก็เนี่ยครับทำถนนแบบเนี้ย แต่ดินไม่ค่อยจะพอ ขุดจะเป็นบ่ออยู่แล้วเนี่ย ครับก็ อัดแบบนี้ นะฮะ มาดูคนขับบ้างดีกว่านะครับคนขับหน้าตาเป็นแบบไหน มัวแต่คุย นะครับก็ ผมเองนะครับขับสบายๆชิลๆฟังเพลงไปด้วยนะฮะ สายชิล ครับ วันนี้ไปลงงานที่แถว วังทอง ครับลูกค้าบอกว่า ไปทำงานห้องแอร์เถอะลูกอย่างนี้แบบนี้ ก็ทำงานแมคโครก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากนะครับก็ แบบนี้ครับขับ มันก็ดูเหมือนชิลนะครับแต่ด้านนอกเราก็ทำงานแบบจริงจังจริงใจนะครับเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดให้กับลูกค้า ที่สำคัญนะครับก็ ใคร ชอบใครไม่ชอบก็ต้องกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ7 นาทีกว่าๆ นะครับก็ชอบก็กดไลค์นะครับกราบสวัสดีครับทุกคน